สบายดี สบายดี สวัสดี FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามแลงเด้อทุกคน ตอนนี้น้องลี่เองไปฮับหลานมาแล้วเนาะ กำลังสิเข้าไปหาหนิงทุกคน ไปถามข่าวคราวนางกันว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะ หนิงเองก็บ่ค่อยมักลงคลิปเลย อาจจะคาหลานหรือคาเวียกเนาะทุกคน เดี๋ยวไปถามข่าวคราวหนิงกัน FC ก็ถามมาหลาย เป็นหยังหนิงคือบ่ไปไทยนำแด่ เป็นหยังหนิงคือค่อยลงคลิปเลยเนาะ อันนี้น้องลี่ก็บ่ฮู้คือกันเด้อทุกคน ไปไทยเทื่อนี้ก็คือกัน หนิงก็บ่ได้ไปนำเนาะ เพราะว่าน้องลี่เองก็ไปธุระส่วนตัวนะ ธุระของครอบครัว พาหลานไปรับวัคซีนเนาะทุกคน แล้วเทื่อนี้พี่แอเพิ่นฝากเอาของฝากมาแต่ฝั่งไทยนะทุกคน นี่เอาอันนี้มาให้หนิง ฝากมาให้หนิงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นกันพร้อมกับหนิงเลยเด้อทุกคน ว่าข้างในนี่แม่นอีหยังเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆ กัน ตอนนี้น้องลี่กำลังสิเข้าไปทุกคน แล้วน้องลี่เองสิเอาหมากตองหั้นนะ หมากตองอยู่เฮือนของลี่นะ ไปให้หนิง สิว่าสิชวนหนิงเฮ็ดตำกินทุกคน เพราะว่าบ่ได้กินตำหมากตองหั้นแบบโดนแฮงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปหาหนิงกันทุกคน แต่ก่อนอื่นสิไปหั้นนะ น้องลี่สิให้ FC เบิ่งอันนี้เนาะ เบิ่งแม่ น้ำหนองที่อยู่ข้างเฮือนของลี่นะทุกคน มันเริ่มมีน้ำแล้วเนาะ ฝนตกสองมื้อหั้นก็ถือว่าแบบหนักเติบ น้ำอยู่บ่อนนี้ก็จนว่าขึ้นมีเลย ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วมันก็คือสิบ่แห้งเลยทุกคน จนฮอดยามหนาวพุ้นแหละมันจึงสิแห้งนะเนาะ เนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นหมากตองที่แม่ปลูกไว้เนาะ ตั้งแต่มันย้ายมาอยู่นี่ใหม่ๆ ทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ หมากตองอันนี้เป็นพันธุ์ไทยเลยทุกคน เป็นหมากตองพันธุ์ไทยที่อัน แนวคือจั่งลุงตาเพิ่นฝากมาให้ตอนนั้นทุกคน ลุงตาทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้กินตอนนั้น โอ้ มันหล่นเบิด เห็นไหม มีตัวน้อยใหญ่ๆ แบบนี้เลยหล่นนะ แต่ตัวที่มันหล่นนี่มันคือสิเน่า เดี๋ยวสิอันทับเบิ่งก่อนว่ามันสิเน่าบ่ เห็นอ้ายเขยว่ามันเน่า ตัวใดที่มันหล่นหั้นนะ โอ้ เน่า เนี่ยทุกคน เน่าเนาะ ตัวที่หล่นหั้นเน่า เน่า เดี๋ยวสิแม่นเอาก่อนทุกคน เบิ่งแม่ เฮาบ่ได้ใส่ยาใส่อีหยังหั้นนะทุกคน มันก็เลยว่าเน่าเนาะ ต้นนี้แซ่บแซ่บทุกคน มันบ่ส้มละนวลมันก็หลาย เดี๋ยวสิแม่นลงมาก่อน
สบายดี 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 สบายดี
เอาเก็บไว้ สองวันนี้เด้อ โอ้ มันตกง่ายขนาด สมพอมันเน่า
ทั้งหมดเหรอ ซาลี่อันนี้ก็ได้ ซาลี่นี่ก็ได้ เนี่ยซาลี่ทั้งหน่วยเหรอ สองหน่วย เอาว่ะตรงนั้นเอาได้ว่ะ ตัวไหนตรงนั้น
หน่วยนี้ล่นเดี๋ยวสิลองทับมึง เบิ่งเด้อทุกคนความว่าเนื้อมันหลายนะโอ้หน่วยนี้ล่นก็บ่ได้เน่าเด้อดิเห็นไหม เนื้อมันหลายขนาดเลย ชิมบ่
มา
เดี๋ยวสิชิมเบิ่งทุกคน
ชิม เลิกเอา
ก็บ่ได้ส้มหลาย มันเป็นมักตองพันธุ์นะทุกคน
แซ่บ
ใช่ป่ะ ตอนนี้มาฮอดเฮือนน้องหนิงแล้วเด้อทุกคน
สบายดีเด้อ
บ่ได้อันเจอกันโดนโดนทุกคนเมื่อกี้นี่ว่าสิกินมักตองให้พี่ FC เบิ่งว่าซั่นแต่ว่าอันอยู่เฮือนเฮาหลายคนมันฟุด
เด็กน้อยได้
แห้ง เด็กน้อยให้งากๆอยู่เนาะก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ FC เบิ่งเด้อ
ตุ้ยเด้
สิตุยสิตุยอันเด้อ
เบิ่ง
อัน
ยาว
เด้อก็ ของฝากจากพี่เอของฝากจากฝั่งไทยเอ้า บ่ฮู้คือกันนะแม่อันเด้อบ่ได้แกะ
เพิ่นเอ็ดจังซี่มาวะ
เออเอ็นอันนี้มา
มาลุ้นกัน ขอบใจเด้อขอบใจพี่แอที่บ่ลืม
เออ
คิดฮอดก็อยากไปอยู่
ไปไว้วัฒนานะ
ครบปีแล้วเด้นี่นะ
เฮาอัน
ได้ปีกับเดือนนี่แหละ
รูปเฟซมันเตือนมาแล้วเด้เนาะ
เนาะ ได้ปีกับเดือนนี่แหละเพราะว่าเฮาเริ่มน้องหนิงเริ่มไปถ่ายคลิปอยู่ไทยแม่นเดือน6บ่แม่นวันที่1ว่ะวันที่1ว่ะไป
จักบ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นวันที่1กับวันที่ 5ที่6นี่แหละทุกคนเพราะว่าน้องหนิงเริ่มไป
ลืม
ตอนทำอิฐเลยอุ้ยแม่นเด้
คืออะไร อันนี้สิมาแล้วเพิ่นทิบไปซื้อแล้วเอามาให้ห่อมาให้บ่ฮู้ว่ามันอันเด้อ
เออ น้ำหอมสิ
น้ำหอมว่ะ บรรยากาศเฮือนน้องหนิงทุกคนโอ้มื้อนี้อากาศดี
เดี๋ยวนี้ก็สิเห็นโล่งๆแด้เพิ่นเอาตู้ออกแล้วเด้
เอาตู้ปีหางออกแล้วเนาะ น้ำหอมว่ะ
คือสิแม่นน้ำหอมติ นั่นแหละ
เอาแกะเบิ่งเป็นอะไร
บ่มีราคาเนาะ เออนี่มีติบ่
จัก
เป็นบ่แกะว่ะ
บ่ฮู้เด้เพิ่นเอ็นอันนั้นมาก็บ่ได้เบิ่งก็บ่ได้แกะเบิ่งเลย ว่ามันเป็นแนวใด ไปโฮมไปโฮมพุ่นไป
โอ้แม่นละน้ำหอม
ว่าสิมากินมะเงาะแดซันดอกหมดแล้วเนาะ
ไปเบิ่ง น้ำหอม
เออสิเหลือกินเป็นแนวใด
หอมอยู่
สินี่ เบิ่ง ตะมุตะมิขนาด เนาะสิเบิ่ง เออมีเพชรเด้ๆอยู่ในนี่
เพชรมินจินดา
ปกติก็มักใส่น้ำหอมอยู่ว่ะล่ะ
อุ้ย ใส่อยู่
อันนั้นออกละ น้องลิงก็มักซีดน้ำหอมอยู่เด้อเนาะ
ตอนนั้นเข้าเหียนดูบ่อยากซีด
เขาคือว่าย้อยออกปับ
หอมอ้าวมันคือเป็นอันนี้ บิดบ่แน่นว่ะ
นี่บ่ย้อยละเบิ่ง
หอมอยู่
ดมมันกินดูทุกคน กินหวานเย็นเนาะมันหวานเย็นเย็น
หูรสชาติอีกแล้ว
แต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นกินน่ะเด้อแต่ว่ามัน
รู้สึกว่าเย็นๆเนาะ
เออมันหวานแล้วก็เย็นเย็นเนี่ยเด้อบ่แหละ
ขอบใจเด้อขอบใจพี่เอ มีโอ
มาฮอดน้องหนิงเลยเด้อทุกคนไปแต่เทื่อเพิ่นถ้าหากเห็นเพิ่นเพิ่นก็ฝากของมาให้น้องหนิงตลอดเนาะ เพิ่นก็ถามว่าบ่ได้บ่ไปยามจักเทื่อเนาะเพิ่นก็ว่า
ไป
ไปอยู่วะ
อยู่ มาแท้ก็อยากไปคิดฮอดพี่เอเด้
เออพี่ทอดพี่เอกับพี่ทอดเนาะ
คิดฮอดของฝากก่อน
เออ ก็กินทอดรองฝากอีก
บ่แม่นบ่ยอก
อันเอฟ
คิดฮอดพี่เอกับพี่พอดเป็นแม่นบ่พี่พอดบ่พี่ทอด
พี่ทอด
พี่ทอดเนาะ กับอันคิดฮอดอันหลาน ผู้น้อยๆหั้นนะ
ใส่ขิม อ่านเป็นเด้อ FC ถามคือว่าบ่เห็นน้องหนิงลงคลิปเลยหายไปไหน
จักสิถ่ายอันเด้อ
น้องหนิงว่าบ่ฮู้แนวถ่ายว่าซั่นทุกคน
สิถ่ายแล้วบัดนี้นะ
ใช่หรอวะ
บางมื้อก็ลงบางมื้อก็บ่ลง มื้อนี้ว่าจะลง2คลิปได้แต่ว่าอันอยู่ในบ้านนี่บ่มีสัญญาณ
เออเป็นเด้อ
บ่ฮู้สัญญาณตัดก็อยู่บ้านนะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้วะ
ได้ละ หากก็ได้ตอน3 โมง
โอ้อยู่บนกับไฟดับปิดๆเปิดๆมืดมือ
เออแม่นแล้วบ่แต่ว่าอยู่พี่หันบ่มีสัญญาณอยู่พุ่นมี Wi-Fi เด้
มาเนี่ยทุกคนน้องหนิงได้ของฝากจากฝั่งไทยละเด้อเนาะ
อืม
ต่อจากนี้น้องหนิงเองก็สิมันลงคลิปแล้วเนาะก็ฝาก PFC ติดตามซ่องหนิงสาวลาวเด้อทุกคน
แม่
น่าฝากติดตามน้องหนิงเด้อเนาะ
ยังไงก็ฝาก
น้องหนิง
PFC ไปกดติดตามซองหนิงสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ
มานี่แหละเด้อไปเดี๋ยวสิไปหาน้องป่านอีกอยู่เฮือนทุกคน
เอาให้น้องฟ้าได้ปะ
เออ
ไปดี
หลังจากที่ไปหาน้องหนิงแล้วแล้วมาแวะเฮือนน้องป่าน ได้ข่าวว่ามังเงาะเพิ่นสุกก็เลยมาแวะ
มาส้มหูข้าวแล้วหมดกันละ
มะเงาะอันปลูกได้จักปีแล้วนี่
2 ปีป่าย
เครือบุตรเดียวนึงเนาะ
2 ปี 10 เดือน 11 เดือนนี่แหละ
2 ปีปลายทุกคนได้กินมากอะ โอ้แดงๆเนี่ยอยู่ถึงค่ะ
อืม
เป็นแต่ต้นเดียวนะแม่เนาะ
เป็นแต่ต้นเดียว
อืม
ปีหน้าน่าจะเป็นทั้งสองต้นสามต้น นี่
เอาซีมือ FC เบิ้งดูป่าน เงาะจากสวนแม่น้องป่าน
ปลูกเองกินเองแซ่บ ปลอดสารพิษ
อืม
กัดเลย กัดเลยหรือบ่ มะเงาะบ่ได้ใส่ยา
บ่ได้ใส่ยาชื่อยาอย่างไร สบายดี หายหายไก่ดนละไม่เป็นปีแล้วบ่ได้ออกกล้องนี่
เออ แม่น้องป่านหายหน้าหายตา
โอ้
ดนละเด้ไว้มื้อใดก็สิซื้อโทรศัพท์ก็บ่มีเงินพอจักเทื่อ
หวาน
หวานเหรอป่าน
หวาน
เอาดึงดึง อันนี้เห็นมันเขียวๆเดี๋ยวนี้ลาได้ทุกคน แต่ว่ามันหวานหวานเนาะ นี่นะปาน
มัน
กินสดๆจากต้นแท้ๆ
มีวง
มีบ้งแด้ บรรยากาศเหือนที่น้องป่านดู เหือนตัวนี้บ่แม่นได้50-60 ปีแล้ววะ กายวะ
ประมาณ40-50 ปีแล้ว
เหือนหลังนี้ได้ประมาณ40-50 ปี ตกทอดมาเต้นรุ่นพ่อตู
ประมาณ50เนี่ยเพราะว่า เด้อ ไว้กะ37แล้วเนาะ
อืม
37แล้ว หาที่มาปลุกนั้น ประมาณ50ปลายพุ่นบ่ฮอด
อืม
ประมาณ40ปลายแหละ40ปลาย
ประมาณ40 ปลายปี อยู่ตัวนี้แหละทุกคนมาตั้งแต่น้อย
40 ปลาย50เนี่ยประมาณนี้
นี่หน่วยนี้นะ แดงๆหน่วยนี้
อืมครับ
โอ้ มื้อนี้น้ำสารขุ่น น้ำสารขึ้นเนาะ ฝนตกช่วงนี้นะ แม่น้องปานเลี้ยงเป็ดแด่
เนี่ย 2 4 6 8 10 12
12 โต สิประมาณนี้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ เอาของฝากจากฝั่งไทยไปให้น้องหนิงเนาะ ที่พี่แอเพิ่นฝากมา แล้วกะมาแวะกินมะเงาะอยู่เฮือนแม่น้องป่านหน่อยนึงเนาะ เทื่อนี้หั้นบ่ได้ซื้อของฝากมาให้น้องป่าน เพราะว่าเงินหมดเนาะ FC ก็ถามว่าเป็นเด้ออัน คือบ่เฮ้อน้องป่านนี่นะไปไทยนำแด่ว่าซั่น น้องป่านหั้นถ้าไปนำแม่เด้อทุกคนเด้อเนาะ ถ้าแม่บ่พาไปก็ยังบ่ทันได้ไปเทื่อ สำหรับแมนยูหั้นละเป็นหยังคือได้ไปดุแท้ แมนยูหั้นต้องได้ไปรับวัคซีนอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละ น้องป่านอยากได้อันเด้อเกาะ เทื่อหน้าสิซื้อมา
สติกเกอร์กับลาบูบู
โอ้ ลาบูบูแพงติ ลาบูบูแม่นตัวละหมื่นว่ะ เอ๊ะ แต่ว่าฮู้ว่าอยากได้ลาบูบูเด้
เอา เพลงมันฮ้องลาบูบูเด้
เพลงฮ้องลาบูบู แล้วอยากได้ลาบูบู
เออ
โอ้ บ่แม่นตัวละพัน ตัวละหมื่นว่ะ ลาบูบูหั่นน่ะ ลาบูบูแท้หั่นน่ะ อ่ะ ลาบูบูปลอมเนาะ
ห้องงานลูกก็มี 20,000 เบิดละ
ของปลอมมันนั่นน่ะ ไปเถอะนะ สิซื้อมาต้อนเด้อ ลาบูบูกับสติกเกอร์ติดปึ้มมา เอา โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก่อนเด้อทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า โอ้ เหือจักว่ะ ไปเบิ่งเหือจักก่อน เออ รถอีแตน เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย